เคี้ยวครับ
โคตรเหม็นนะ กินตีนอยู่แล้ว แม่งโคตรเหม็น เหี้ย
มันบอกว่าถือ
แม่นอันนี้ไข่ข้างล่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราวาซันตี้ครับผม คลิปนี้ มีกันสองคนครับ ไม่ใช่สองดิสามคนกับเอิร์ธคลิปนี้แบงค์ไม่มาเนื่องจากติดภารกิจนะครับ เฝ้าร้านให้แม่ฮะคลิปนี้แบงค์จะไม่ได้ไปถ่ายกับเรานะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถ่าย เดี๋ยวให้แบงค์ลองชิมสักเม็ดก่อนนะครับ แบงค์เลือกเลยนะครับ เลือกเลยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน <laughs> เดี๋ยวได้สีอะไร
โชว์โชว์โชว์
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เขียว
สีเขียว สีเขียว
เขียวเขียวแบบไหน
สีเขียวคือ มีสีเขียวมีเขียวเดียวครับก็สีเขียวก็คือรสน้ำมูกกับลูกแพรนะครับ ถ้ารอดก็คือจะเป็นลูกแพร แต่ถ้าไม่รอดก็คือจะเป็นรสขี้มูกครับผม
ใช่ครับเป็นครู
ลุยเคี้ยวครับ
เป็นไง
ลูกแพรเป็นยังไงวะ
เออถ้ามึงเสียบมึงก็รอดแล้วแหละ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เอ้าหมูแป้งอีกคำหนึ่ง
บ่เดี๋ยวบอกแบงไม่กินหยังบ่แซ่บบ่กูถามเด้อ
เออเอาอีกคำหนึ่ง
มันเป็นหวานๆไหม
โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
ก็แสดงว่า
เออเออ
ฉันผู้ใดเน้นสีเขียวอีกอันหนึ่งอ่ะแสดงว่าถือ
อันนี้แถมแบ่งแถมอีกคำหนึ่งอันนี้มีความเป็นไปได้ว่าสิเป็นกินตีน แล้วอันนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นกลิ่นตีนกับอะไรเนี่ย ไอคำแปล <laughs> เปิดคำแปลดิ
อุ๊ยอะไรบั่นมันเด้อว่ากูเอาไง
โอ้ยอย่างนอ
อะไรบั่นมันนะ
นี่ อันนี้เป็นไปได้ก็คือ อันนี้เป็นไปได้อยู่สองสีนะครับ ก็คือสีนี้บลัฟผมไปดูมามันคือกลิ่นตีนครับกลิ่นตีนหรือลูกพีชแล้วก็มีอีกรสหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือปลาตายกับสตรอเบอรี่ banana smooth ครับผม อ่ะแบงค์
อย่างวะ
แซ่บบ่เป็นไงรสชาติโอเคไปอู้ยอย่าว่าเถอะ
ไม่มีอยากเห็นอย่างมันไหนเลยเดี๋ยว
มันผะอืดผะอมมาแสดงว่าอันนี้สิรสหนักอยู่
ยังไง
เอ้ยไอ้เหี้ยอย่าว่าเถอะอย่ามาว่าจะไปง่ายเถอะ
ผมแบ่งให้อ่ะ
ไม่อย่าว่าเถอะ
โอ้ รู้แล้วกินตีน
แม่งเอ้ยโคตรเหม็น
แบงค์ แบงค์ บอกกับกล้อง
โคตรเหม็นนะ
บอกกับกล้องว่ากินหยังปลาตายหรือกินตีน
กินตีนอยู่แล้ว แม่งโคตรเหม็น เหี้ย
กูอยู่บ่ได้แล้ว
โอเค
กินบ่ได้กูไปอ่ะ
ไปเฮาเริ่มถ่ายกันเลย
ไม่ดีไปไหน เจ็ด
ครับ ครับแบงค์ เนื่องจากแบงค์ไม่ได้มาคลิปนี้เราก็จะเล่นกันแค่3คนนะฮะ ก็คือตามปกคลิปเลยก็วันนี้จะมาลองกิน ลูกอมปริศนาที่เป็นแบบว่าที่มันมีพวกไข่เน่าชีสเน่าอะไรพวกนี้นะที่แบบว่า ฮิตมาหลายปีแล้วมั้ง แต่ผมเพิ่งจะได้มาลองทำ เดี๋ยวมาดูกัน เรียกว่า ผมขอเรียกว่าลูกอม ปีศาจแล้วกันครับ เกินปีศาจจริงๆ นี่ฮะ นะครับ ลูกอมอ่านไม่ออกครับ <laughs> ไม่อ่าน เพราะอ่านไม่ออก
กูเก่งอังกฤษอยู่เดี๋ยวกูอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวโอ๊ตอ่านให้ฟังครับ
นี่ B E N นี่ B แต่บอใหม่ๆอยู่แล้ว E น่ะสระแอเห็นไหมเนี่ย แบ
เสียเวลา <laughs> เสียเวลาก็มึงกี่พาย โอเค เราจะเริ่มยังไง เรียกว่า
ให้กูเจ๊
สิเฮ็ดจังไดในการที่สิได้กินลูกอมนี่
ก็คือมากินเลยวะ
กินเลยหรือว่าสิให้ทายคำถาม
บอกมึงคือมากินเลยวะทายคำถามก็ได้เอา
ทายคำถาม
เอาลองกัน
ฮะ ครับ เดี๋ยวสิสลับกันตอบคำถามกับโอ๊ต
มึงบอกให้ละ
บอกเล่าไปก็ได้กูว่า
เล่าไทยๆแหละโคตรแม่งนี่
ปนกันไปโลดอัน
ปนกันไปโลดซ่องเฮามันอินดี้แล้วมันสิได้เป็นเอกลักษณ์สีสันของเฮา
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแล้วเนาะ
กูบ่เคยบอกไทยใส่อันนี้จักเทื่อ
เอากูไหม
เอาแต่
กูมันนั่นอยู่แล้ว เอา เริ่มเลย
ถูกเขา คือบ่ถาม มึงสิเริ่มเลยเจ๊
มึงบ่ให้กูเอา
เอาเลยบ่ต้องตัดออกอ่ะกูบอกเลยบ่ตัดออก
บ่ได้ตัดออก
บอกกติกาก่อน
ความหมายคือกูสิทายคำถาม
เอา
ไผก่อนไผก่อนไผก่อน
ไปชุบ
หนึ่งสอง มึงก่อน
เอามึงตัวก่อนไหม มึงเป็นคนชนะไหม
เอากูชนะกูเลือกได้อ่ะ
บ่กูแพ้กูที่หลัง
เอาไหม เอาไหม
กูแพ้ที่หลังดิ
เอาไหม
เอาแพ้ที่หลังเอา
แพ้ที่หลังเอาไหม
สองฮึบ ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยว เหมือนเตรียมกันมา
มา
อดก่อนอดก่อนนะ
กูกับก่อนคือเก่าเดี๋ยวว่ะ เลย
เอา
พอลล่ากระโดดลง ไปในน้ำแล้วทำไมผมไม่เปียก
พอลลาดเจ้ ผู้ใดวะ
พอลล่ากระโดดลงไปในน้ำ
มันเป็นคำถามเป็นคำถาม
พอลลากระโดดลงน้ำ
เอาแล้วกูสิคิดเฮ็ดหยังว่ากูบ่ได้ถือถามนี่วะ เฮ้ยตอบได้เทียเดียว
ผมบ่เปีย พอลลาใส่วิกก็เลยถอดวิกไปก่อน
ผิด
เอา
เฉลยเลย
เพราะผมยืนดูพอลล่าอยู่ข้างบนไม่ได้โดดลงไปด้วย
โอ้ยืนอยู่เทิงๆเอาให้กูกินเลยคำถามมึงสิหาขวบมันเนี่ย
อ้าว
มา
เอา เลือก
มันสิได้ยินเสียงบ่ว่าหั่น
เลือกเอาเลือกเอา โอ๊ตเลือก
เอาสีใดเจ๊
เออเลือกเลย
กูเมืองทางหลังก่อนเดี๋ยววันนี้
เออเลือกเลยเดี๋ยว อันนี้โอ๊ตได้ สีขาวนะครับผม
นี่สีขาวนี่
ให้กล้องเบิ้งให้กล้องเบิ้ง ไกลเกินไกลเกินโอ้โฟกัส โอ๊ตได้สีขาว สีขาว
จิ้ม
จะมี นมบูด กับบักพร้าวเฮ้ย โอ้นั่นมันบักพร้าว
โอ้กูกินได้หมดอยู่แล้วอีหลี
โอเค
บ่มีหยังที่กูกินบ่ได้บนโลกเนี่ย
เอาเลยนะ เบา ดูเบาดู
อื้อหือ บักพร้าวอะน่าจะเป็นบักพร้าว
เอาข้าว
อื้อห
รอดื
อ
โอ้ยโอดรอดโอดรอด
บักพร้าวอะ
เดี๋ยวกูเอาน้ำก่อนเลยกู
บอกว่าบ่มีดอกน้ำ
เอาน้ำมา standby ก่อนเลย
มีดอก
เอาน้ำ standby กันเลย มา
อ่ะ รู้ไหมใครเป็นพ่อของพลอยเฌอมาลย์
ใครเป็นพ่อของพลอยเชอร์มาน แม่ คำถามส้นตีนยังวะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่ใช่นักข่าว
คำตอบ
เออ
หนุ่มกรรชัย เพราะกรรชัยกำเนิดพลอย
เอาคำถามไปถิ่มไปสักเลย
เขาบ่ได้ตามดาราวะ
เออ
กำเนิดพลอยเจ้
เออ
ลูกมันชื่อพลอยเจ้เอ้ยลูกเขาเจ้าชื่อพลอย
นามสกุลคือพ่อยบอกอันนี้แม่งก็โง่อีพายเลย
แต่ ว้า เป็นไปได้
เดี๋ยวกูเลือกเอง
มึงกินหลดกูว่าคำถามมึงเลย ต้องวีกแล้วล่ะกูว่า
เออกูว่าคำถามมึงเอาคำถามเดี๋ยวมันมียูทูบเบอร์คนไหนยังเดี๋ยว
มันเป็นคำถามกวนๆไง
นี่ สีน้ำตาล
ตอบดีๆบ่ได้เด้มันต้องตอบกวนๆ
ชิบหายแล้วกู สีน้ำตาล
อันต่อไปนี่บอกเลยว่า
โอ๊ต สีน้ำตาลมียังวะ
เอา สีน้ำตาลคือหยัง
สีน้ำตาล เราจะไม่ผิดอันนี้นะสิเป็นอาหารหมา
พอดีละเคยกินอยู่แล้วอาหารหมา
เอามา มีอาหารอันนี้ถ้าน่าสิเป็นอาหารหมาแล้วก็ ฟุตติ้งมั้ง ฟุตติ้ง น่าสิแบบฟุตตี้อ่ะ
ลองมึง
เอาเนาะ
น้ำตาลอึ๊บ พุดดิ้ง จับป่ะเป็นไง กรุบกรุบ
มันบอกว่าถือ
เป็นไงเป็นกรุบกรุบ
เป็นพุดดิ้งมันสิหวานอาหารหมามันสิมัน
มันไหนดิฟุตไหนดิพุดดิ้งมั้ง เออพุดดิ้งพุดดิ้งรอดรอดรอดก็รอดก็รอด
แหมต่อไปมีแต่อันแย่ๆแล้วเด้อบัดนี้
ว่าแม่นว่าแม่น มึงกินอาหารหมาจนชินแล้วล่ะกูว่า
หึ
กูว่าอยู่
<laughs>
กูว่าบ่แม่น เพชรดีกรีว่าบักสัตว์
เตอ กลืนแล้วกลืนแล้วยังตอบ เห็นไปมันกินอาหารหมาจนชินแล้ว
สงสัยมันกินอาหารลักกี้จนเพลินอ่ะ
อืม
อ๋อตาโอดตาโอด
ไม่
เดี๋ยวกูกินกูต้องกินกูต้องกิน
อ๋อ
อืม
มาคำถามต่อไป
มา
ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
ว่ายน้ำไทยยังต้องใส่หมวกกันน็อกแต่ เมียว
คือ คือเดี๋ยวนะ
บอกเลย คำถามพวกเนี้ยกวนๆทั้งนั้น
คือกูเอาซื้อซะ มันเป็นคำถามที่มันบ่ควรถามอ่ะ <laughs> กูบอกเลย
ถ่ายจากว่า ถ้าฟรีสไตล์ กุ๊บกุ๊บต้องใส่หมวกกันน็อกย้ำลง เอ๊ะว่าแม่นถ่ายยัง
อืม
สาระแล้วมึงอ่ะ
ผิด
ถ่ายยัง
คำตอบถ้าจะบ้า
เออว่ะ
ไพ่ใส่หมวกกันน็อกลงไปยางว่ะ
เออว่ะถ้าฟรีสไตล์กูยังไม่ใส่เลย
สัตว์เลย
ใส่หมวกกันน็อกนะ
อืม
อุ๊ยบ่เนี่ยได้ลองมึงก็ได้ถ้าเทียบมันดีขึ้นลอง
กูเลือกให้แล้วกันกูเลือกให้อ่ะอันนี้กูเลือกให้ ไป
เดี๋ยว
ไปให้กล้องเบิ้ง
ขาวอีกแล้ว
สีขาว
ไม่แม่นสีขาวอันนี้ไม่แม่นสีขาวนะอันนี้ สีขาวเหลือง
สีขาวบนเหลือง
อันนี้เอาอย่างนี้ ผมจะแปะไว้ให้ว่า มันมีสีไหนบ้างตรงข้างๆนี้โอเคนะ Let's go อันนี้เดี๋ยวบนท่านเดี๋ยวบอกเลยว่ามีรถยังเนี่ย
กูหิวแล้วเอาเลย
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มีอย่างที่กูกินบ่ได้ดอกบนโลกนี่ใช่
อันนี้สิเป็นรส ไข่เน่ากับ
ชิวๆดีไข่นากับป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น เออ
ไข่เน่าบอกเลยว่าสุดยอด
เย็ดเค กูอยากให้กล้องมาเพี้ยนหนาไกลมากเลย
ไข่เน่า บ่เคยกิน
มึงเบาลายอ่ะมึงเบาลายอ่ะ
บ้านเฮาบ่เคยกินไข่ห่างๆเดี๋ยวบ่ซื่อๆไข่เน่านี่บ่สะเทือนลิ้นกูดอก
ห่างๆกับไข่เน่าบ่คือกันเด้
บ่แม่นดอก
หัวแม่นวะ
โอ้มันซ่าลิ้นไปแล้ว
ไข่ห่างๆบ่
แม่นอันนี้ไข่ห่างๆ
ไหววะ
อื้อหือ อื้อหือ สู่เขาไข่เน่าก็สิกิน
ไอ้แบงค์สปิริตว่ะ
เหี้ยกินเบียร์มาพร้อมเลยว่ากันแล้ว <laughs> คุยยาก ขอแข่งไปแป๊บนึง
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
อะไรเอ่ยเป็นแท่งแข็งๆกลมๆ ปลายมีรูข้างในมีน้ำ ซอยเข้ารูที่มีขน
ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูงงกับคำถามมากเลยคุยเอ้ย มันทำไมกูตอบบ่ได้เด้กูงง
อะไรเอ่ย เป็นแท่งแข็งๆกลมๆปลายมีรูข้างในมีน้ำ ซอยเข้ารูที่มีขน
อะไรเป็นแท่งแข็งแข็งกลมๆมีรูมีน้ำ
ปลายมีรู
เออปลายมีรู
ข้างในมีน้ำ
มะพร้าว
ผิด ยาดม
ขนอยู่ใช่ โอ้ย เชี่ย
อยากให้กูเตะ โอเคนี่กูเห็นแล้ว มึงอยากให้กูเตะ อ๋อสีขาวคือกันเดี๋ยวมึงสิฮู้
อ่าโอเคอันนี้คือ
เอา
อันนี้ขาวล้วนนะ
นมบดเตะ โอ้โหขนาดท่าเลย ออกมาเล่นดิ มันก็สงสัยแต่
นุ่มบุตร
จับเจอดิ ไปอย่าปะเนี่ยเด้นมบดก็อยู่ได้เด้คนเรา
นกอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
นกดิ สิตอบจั่งใดวะมันคือมีแต่คำตอบกันคุณนะเดี๋ยวคิดก่อน โอเค
เห็นบ่อยเห็นบ่อยบอกเลยใบ้ให้
เห็นบ่อยติ
แม่น
อ๋อรู้แล้วกูรู้แล้วอันนี้คือว่ามาตกอยู่ที่กู <laughs> กูหูแล้ว
บ่คิดว่ามึงสิรู้กูเลยบ่เอามา
นกหยังวะนกหยังตัวใหญ่ที่สุดในโลกแม่นบ่
อืม
นก นกอินทรีชุบแป้งทอดได้บ่เนี่ย
<laughs> เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง
โดน
เออเป็นหยัง
คำตอบคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกูขอตอบ นกแอร์เนาะ
ถูกต้อง
เฮ้ยเห็นไหมกูรู้กูรู้
โอ้ยบ่รู้ บ่รู้
<laughs>
ไอ้เหี้ยนกแอ
อ่ะรับตารับตาเราหยิบมา
มันเครื่องบินบ่วะ
รับ เออรับตา หยิบมา รับตารับตา
กูกำลังสิว่านกเจ้าเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
โอ้ย แต่ใสๆอยู่ก็ยังบ่กล้ากินไอ้เหี้ย
สีดำเนี่ยถ้าจำบ่ผิดนั่นน่าสิเป็น สกังสเปรย์
สกังติ
ก็คือกินสกัง
แม่นบ่
กินของไอ้ตัวเหม็นๆน่ะคล้ายๆกระรอก
แต่ บ่ได้กินนะกูว่า
กับเดี๋ยวเด้อสกังกับ
ช็อกโกแลตบ่
อ่านบ่ออก แต่หูแค่ว่าสกังมึงก็บ่รอดอะแต่อีกอันหนึงกูบ่เอา <laughs> กูบ่ได้แปลละกูสิแปลได้อันที่เป็นอันบ่ดีแล้วกัน โอเค
อื้อหือ ต้องยำก่อน
ยำ
รสชาติมัน
<laughs> มันเป็นจั่งใดอ้าวบอกมา
หือ
ฟิน
อันนี้กาแฟ
กาแฟแต่
อืม
หรือแบบ
ถามแบบไหน
ยูทูบเบอร์คนใดที่กูจะถามมึงมึงก็ต้องตอบให้ถือว่ากูถามนี่หมายถึงคนใด ดีกว่า
กูอยากงูกูบ่อยากงูไหมกูอยากงูยูทูบเบอร์มึงไหมมึงเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เลยเนี่ย
โอ้สัตว์เอ้ย
คนมึงลอยกว่าเหรอพูดอ่ะ
คนเบิ่งร้อยกว่าอยู่โอ้ปวดเรื่อง โอ้ย เอา
ให้จำยังไงเอา
ได้คิดเอาดีๆอดโอ้กูค่อยเป่ายิงฉุบแดกเลยดีกว่า
หรือแบบเป่ายิงฉุบ เออเป่ายิงฉุบแดกเลยเออ
เอาต้องถามแพ้แดกแพ้แดกแพ้แดก
เออแพ้แดกไปเลยเออ
เดี๋
เดี๋ยว
ยวเป่ากับตากล้องพร้อม
เออเป่า
นะเอา
เอาเปิดคลิปกันจะเพิ่งเปิดกันจะเพิ่งเปิดคลิปกัน
อด นับ 1 1 1 1 2 3ก็คือเมื่อกี้
บอกถึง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 
พบ บอกว่าได้เปิดคลิปปิดคลิป
เอาแต่ปิดคลิปเถอะปิดลองปิดเอา
คลิปนี้ ก็ อย่างที่เห็นนะครับมันอาจจะขาดหายไปบ้างไม่เป็นไร นะครับให้อภัยพวกผมด้วยนะฮะ เพราะพวกผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะครับทุกคลิปเลย ความจำมันก็เต็มเมื่อกี้มันก็ ขาดไปเมื่อกี้ถ่ายไปเยอะเลย โหเสียดายมากอยากให้ทุกคนดูอะแต่ว่าหายไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่แล้วกันเนาะ คลิปนี้ ก็อยากจะมาบอกว่า ต่อไปโอ๊ตก็จะไม่ค่อยได้มาแล้วเนาะ แล้วก็
กูจะเอาเมีย
โอ๊ตสิไปเอาเมีย <laughs>
<laughs>
แต่ว่าโอ๊ตยังอยู่นะโอ๊ตยังอยู่ในวาซันตี้ใช่ไหมโอ๊ต
กับกูไปใส่ดอกกูอยู่ในช่องอยู่
โอ๊ตยังอยู่ในวาซันตี้แต่โอ๊ตก็
แต่บ่ค่อยสิได้มา
โอ๊ตจะได้มาน้อยลง ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นผมคนเดียวบ้างอาจจะเป็นผมกับแบงค์บ้างอาจจะเป็นผมกับเอิร์ธบ้างหรือว่าอาจจะเป็นผมกับแขกรับเชิญคนอื่นก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า ช่องนี้มันคือช่องทีมเนาะถ้ามันจะมาคนเดียวเลยมันก็ไม่ได้เนาะ
บอกคือจังกูมาดูเลยกูมาสองคลิปเลย
โอ๊ตมาแต่ว่า
คลิปแล้ว
คลิปเรตติ้งแบบโอ๊ตมาแบบแต่ละคลิปนะเรตติ้งแบบ เรตติ้งช่องอยู่เงี้ย
อืม
โอ๊ตมาเลยอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย
เอ
<laughs> สองคลิปเลย
อ จากว่ามีคนมึงเขาก็เลื่อนใจอีกอะแม่นปะโอ้โห
เอาเหรอ เออ โอ
กูไม่เห็นอ้ย่างวะ
มึงมาเห็นยังอ่ะ
เออจำเป็นต้องกินหน่อยกูเลย
โอเค
เออเออเออ
โอ๊ตหรือมาอยู่ในช่องนี้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวกูไปหาอยู่เฮียน
ไปหากูเจอ
เดี๋ยวกูไปทายอยู่พุ่น
บ่เห็นดิกูอาจจะอยู่เฮียนดอง
เอ้ย
เฮียนดองกับน้ำเฮียนดองแล้ว
เฮ้ยน้ำเย็นดองเลยเออ
เฮียนดองบ่บอกแล้วสิ่งที่มาถึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ตาม GPS ตาม GPS
เออเอา
เออโอเค อาจโอ๊ตอาจจะไม่ได้มานี่ แต่พวกผมอาจจะไปเซอร์ไพรส์โอ๊ตก็ได้ครับแล้วคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพาไป เรียนหรือไปแกล้งคนอะไรก็เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าไม่มีโอ๊ตแล้วเดี๋ยวผมจะไปแบบ เข้าใจไหมไม่เข้าใจใช่ไหมก็คือผมจะไปในแบบ
ไม่ต้องเข้าใจแหละดีแล้ว
เออไม่ต้องเข้าใจอ่ะไอสัตว์ <laughs> เออ คลิปต่อๆไป ผมจะทำอะไร ก็รอมาดูกัน เอาก่อนเพื่อน
กูแล้วก่อน กูก็ว่าไปใส่นะกูก็ว่าไปใส่มึงเห็นคือยังกูตายไปเลยอ่ะ กูก็ยังอยู่อยู่เนี่ยมึงคือยังกูตายไปเลยอ่ะแนวใดวะ
โอเค เออ
ยังก็ไปหาสู้กันได้อยู่
ไปมาหาสู้กันได้นะ โอเคครับ
เออ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย โอเค
ไป เอามาขอเฟซแล้วเขาตายเอาบรรยากาศ
เพื่อ
ยังอ่ะ
จุดยืนเบิ่งจุดยืน